สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ diy kaset นะครับผมโมเดลนะครับ diy kaset จะมาแนะนำท่าน ในเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือนนะครับ วันนี้เรามี นวัตกรรมนะครับ ในการจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือนมาแนะนำ นะครับ ซึ่งถ้าเราแยกขยะอินทรีย์ในครัวเรือนก็จะมีสองอย่างนี้ครับก็คืออย่างแรกก็จะเป็น นะครับพวกเปลือกผลไม้เศษ ที่เป็นพืชผักนะครับ เป็นผลไม้ต่างๆนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบแห้งก็ว่าได้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ขยะเปียกนะครับ ซึ่งเป็นเศษอาหารที่เราทานไม่หมดนะครับ เป็นส้มตำเป็นลาบเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสองประเภท ฉะนั้นในการจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ผมจะมี รูปแบบของถังอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกนะครับ เป็นถังเรียกว่าถังกินขยะในครัวเรือนแบบนี้นะครับ ถังกินขยะในครัวเรือนก็ นะครับ จะใช้ให้ให้หนอนนะครับแมลงวันลายกินขยะอินทรีย์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ขยะที่เป็น ขยะเปียกนะครับก็จะจะลงไปในถังนี้ นะครับ ลงไปในถังนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาได้อายุสิบแปดวันเขาจะไต่ขึ้นมาที่ทางเดินนี้นะครับ แล้วก็ลงมาที่นี่นะครับ ออกมาที่ที่ถังนี้ นะครับนี่ครับก็จะมีมีตัวหนอนอยู่อย่างนี้เราก็นำไปให้ไก่ได้นะครับ ส่วนน้ำเนี่ย ตรงถังก้นถังนี้ก็จะเจาะเจาะก้นถังนะครับ เพื่อให้หยดลงมาที่ถังนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะ ก็สามารถเปิดเอานะครับ น้ำตรงนี้ นี่นะครับ ไปใช้ได้นะครับ เปิดเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ได้ ก็จะได้น้ำลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะเวลาที่ต้องทำอย่างนี้เนื่องจากว่า ถ้าเรานะครับให้มีน้ำตรงก้นถังเลยเนี่ย นะครับ มันจะมีการระเหยของของไอน้ำขึ้นไปแล้วทำให้ ตรงนี้มันมีความชื้นสูงมากนะครับ แล้วไอ้หนอนแมลงวันลายจะไม่ชอบไม่ชอบที่ที่มีน้ำขังนะครับ ฉะนั้นก็เลยต้องต้องใช้วิธีว่าให้มันหยดลงมาที่ถังนี้ แล้ว เวลาป้องกันกลิ่นเนี่ยเราสามารถที่จะเติมนะครับ EM หรือกากน้ำตาลลงไปในถังนี้ได้เลยนะครับ ก็หมักหมักที่ข้างล่างดีกว่าที่จะหมัก รวมด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการที่ที่ผมทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น อ่าเป็นถุงแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกนะครับเศษขยะอินทรีย์ที่เป็นนะครับที่แบบแห้งๆ นะครับ ก็จะเป็นพวก ขยะพวกนี้นะครับ พวกเปลือกผลไม้เราจะใส่ในถุงนี้นะครับ อันนี้ก็จะจะได้ปุ๋ยไปด้วยนะครับ แต่ก็จะมีหนอนอยู่นะครับ สังเกตว่าจะมีหนอนนะครับ อันนี้เราเราก็จะใส่ ขยะพวกนี้ลงไป ในถุงนี้นะครับ นะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ในถุงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็ใส่ลงไปในถุงนี้ก็อันนี้จะมีมีที่เปิด นะครับ เราสามารถเปิดเอาปุ๋ยด้านล่างได้ กลับมาที่แบบนี้นะครับ บางคนอาจสงสัยว่าหนอนแมลงวันลายมามาจากไหน ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะมีตัวแม่ที่จะมาวางไข่เองจะสังเกตเห็นไข่นะครับ นี่คือไข่ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ นี่ตรงนี้นะครับ ขาวๆนี่นะครับ ก็จะเห็นด้านๆนี่นะครับขาวๆเนี่ยครับที่มือผมชี้ขาวๆนั่นก็จะเป็นไข่ของ ตัวแม่ของแมลงวันลายมาวางไว้ทีนี้พอฟักออกเป็นตัวปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไต่เข้าไปด้านใน นะครับไต่เข้าไปด้านใน เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเขี่ยให้ดูนะครับ ก็จะมีไต่ลงไปด้านล่างเพื่อกินเศษอาหารนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็จะมีหนอน อย่างนี้นะครับนี่ครับ ตัวขาวๆนะครับ เสร็จแล้วพออายุครบสิบแปดวันเขาจะเอาไตออกนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ระยะดักแด้เขาจะเริ่มไต่ออกนะครับ แล้วก็ออกมาที่กระป๋องนี้เราก็สามารถเก็บ รวบรวมไปให้ไก่ได้ อันนี้ก็จะง่ายส่วนน้ำก็จะหยดลงข้างล่างนะครับ เราก็จะหมักหมักข้างล่างนี้ครับก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นก็เติม EM กับน้ำตาลตรงตรงถังข้างล่างนะครับ เนี่ยขยะอินทรีย์ที่เป็นขยะ เปียกหรือเศษอาหารเราก็เทลงไปนั้นได้เลย นะครับ อันนี้ก็เทลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นถังกินขยะในครัวเรือนนะครับจัดการขยะอินทรีย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ ได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งหนอน นะครับ ไปเป็นอาหารเสริมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ลดต้นทุนในการ ค่าอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ท่านที่ นะครับต้องการจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือนและใช้ประโยชน์จากขยะนะครับ ก็ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ